ท่องไว้นะพระคาถา5คำนี้กันคุณไสยมนต์ดำได้หากผู้ใดคิดร้ายจะสะท้อนกลับเข้าตัวหมดลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับเมตตาธรรมจากหลวงปู่ดู่ท่านได้ให้พระคาถากันคุณไสยไว้เพื่อให้เราได้น้อมนำไปปฏิบัติโดยหลวงปู่ได้บอกไว้ว่าเรื่องคุณไสยมนต์ดำนั้นเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงทีเดียวเป็นเรื่องของผู้ที่ปฏิบัติแบบมิจฉาสมาธิหลงผิดกับวิชาอาคมและใช้วิชาทำมาหากินแบบมิชอบใช้อำนาจจิตทำร้ายบุคคลอื่นให้เป็นบ้าให้หลงไหลหรือกระทั่งให้เสียทรัพย์จนกระทั่งเสียชีวิตก็มีโดยมากวิชาเหล่านี้นิยมฝึกฝนกันในแถบเขมรลาวพม่าและไทยเราเองหรือแม้กระทั่งมาลายูก็ตามวิชาเหล่านี้ได้แก่การผูกหุ่นให้รักเป็นการทำเสน่ห์เล่ห์กลที่ร้ายกาจการทำน้ำมันพรายการฝังรูปฝังรอยการผูกหุ่นให้ชิงชังทำให้ครอบครัวแตกแยกการผูกหุ่นสาปแช่งทำให้ผู้ถูกกระทำเจ็บป่วยการทำอาถรรพ์บาดแตกการเล่นยาเบื่อยาสั่งการทำลมพัดลมเพ การเสกของเข้าท้องซึ่งวิชาเหล่านี้จัดเป็นมนต์ดำที่มีอำนาจร้ายกาจเป็นวิชาที่ถูกหลอมรวมด้วยอำนาจฝ่ายอกุศลคือราคะโทสะโมหะโดยบั้นปลายของผู้เล่นวิชาเหล่านี้มักจะจบลงไม่ค่อยดีอย่างเช่นถูกคนอื่นทำด้วยความโกรธหรือเจ็บป่วยทรมานของเข้าตัวและวิญญาณที่เลี้ยงไว้ก็ทำร้ายตัว ทำนองว่าหมองูตายเพราะงูหมอผีตายเพราะผีและที่สุดเมื่อตายไปแล้วมักไปเป็นผีใหญ่ที่ตกนรกโลกันไปเลยก็มากที่กลายเป็นปอบวิชาก็มากเช่นกันซึ่งเรื่องนี้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ดู่ก็ได้เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ท่านสอนให้ท่องคาถาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำโดยมีเนื้อพระคาถาอยู่ว่าพระสัมสัมวิสาเทภะ พระคาถานี้มาจากบทอิติปิโส8ทิศท่านว่าเป็นคาถากันคุณไสยได้เป็นอย่างดีโดยหลวงปู่ดู่ท่านได้แนะนำว่าให้เราท่องก่อนรับประทานอะไรก็ตามที่ต้องทานนอกบ้านหรือในบ้านก็ดีการภาวนาพระคาถานี้จะช่วยเรื่องลมเพลมพัดการของที่พวกคนเขมรคนพม่าเขาอาจแอบเอามาใส่ในอาหารให้เรากินให้ท่องพระคาถานี้ก่อนทุกครั้งนะโดยต้องตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้งแล้วก็เสกอาหารด้วยคาถานี้ทุกครั้งไป และถ้าต้องการให้มนต์ดำถูกสะท้อนกลับไปหาตัวผู้ทำให้เราท่องพระคาถาเพิ่มว่าเมสัมมุขาสัพพาหะระติเตสัมมุขา พระคาถานี้สะท้อนกลับคุณไสยอย่างได้ผลชะงัดนัก ผู้ใดที่หาญกล้า หรือกระทำคุณไสยใส่ผู้ที่เจริญภาวนาพระคาถานี้อยู่เป็นนิจ จะถูกของที่ตัวเองทำกระเด้งสะท้อนกลับ จนทำให้ล้มป่วย หรืออาจถึงขั้นสิ้นลมหายใจก็เป็นได้ แล้วแต่กุศลกรรมที่ตัวเองทำมา ดังนั้นหากใครใด กลัวเรื่องคุณไสยมนต์ดำ ก็ให้ภาวนาพระคาถานี้ก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งไป ก็จะปลอดภัยจากอำนาจมืดดังกล่าวได้ และให้มันภาวนาพุทโธ หรือไตรสรณคม ให้ติดเป็นนิสัยเป็นประจำด้วยนะ ของคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ก็จะไม่มากล้ำกลายได้เลย ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ ทางเราขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย สาธุ